รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับคุณผู้ชมครับความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนนั้น ถือได้ว่าการบริหารจัดการราชการแผ่นดินนั้นเป็นแนวทางสำคัญครับวันนี้ในการทำงานในระดับของจังหวัดนั้น ลงไปดูในพื้นที่นะครับว่าพี่น้องประชาชนนั้นเขามีความต้องการอะไรอย่างไงกันบ้างครับความสำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการที่จะสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชน ขึ้นมาในระดับนโยบาย แล้วก็มีการดำเนินการวางแผน มีการพัฒนาแล้วก็การแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในท้องที่นะครับได้อย่างประสบความสำเร็จครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับลงไปที่พื้นที่ของบางกะอี่นะครับที่จังหวัดสมุทรปราการกันครับ นนท์อยู่ไหน
ผมอยู่นี
โอ้
่
ไปทำอะไร
มาเที
โอ่
ย้ว
ทำไมเราต้องห่างกันขนาดนี้นนท์
ก็ตอนนี้ครับ เราต้องรักษาระยะห่าง Social Distancing ไงครับ
โอ้โหเพื่อป้องกัน
โรคโควิด -19
นี่แหละนนท์ถือได้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นะนอกจากรักษาระยะห่างแล้วเนี่ยเรายังมีการใส่แมสเขาเรียกว่าเป็นการซื่อสัตย์สุจริตต่อตัวเราเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทุจริตต่อตัวเราเองเราไม่ยอมใส่แมสก็ถือว่าเป็นการทุจริตต่อตัวเราเองมันจะเกิดผลก็คือ
ติดเชื้อโควิด -19
แน่นอนอาจจะติดเชื้อโควิด -19 ได้วันนี้พี่พานนท์มาอยู่ที่บ้านบางกะ
อี
ใช่
แล้วผมอยากถามหน่อยครับว่าชุมชนคุณธรรมต้นแบบคืออะไรครับพี่อาร์ต
นี่แหละนนท์วันนี้จะพามาดูนะครับว่าชุมชนคุณธรรมต้นแบบเป็นอย่างไงแต่ว่าตอนนี้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคร
สวัสดีครั
บั
บ
นี่ครับกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันวันนี้มาอยู่ที่
บ้านบางกะอีครับจังหวัดสมุทรปราการครับ
แน่นอนที่สุดครับคุณผู้ชมแล้วก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามการทำงานครับในเรื่องของการที่ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นเขามีความสุขเกิดขึ้นมาได้บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตครับนั่นก็คือที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นมาได้แบบนี้นนท์รู้ไหมว่าเป็นการทำงานร่วมกันครับระหว่างหน่วยงานราชการระดับจังหวัดนะครับแล้วก็ลงมาที่อำเภอสุดท้ายครับในส่วนของท้องถิ่นนั้นก็
ครับ
ร่วมไม้ร่วมมือกับชาวบ้านจนเกิดความสำเร็จแบบนี้ขึ้นมาได้อยากรู้ไหมครับว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไง
อยากสิครับมาขนาดนี้
เดี๋ยวช่วงนี้พานนท์ไปดูกันเลยนะครับ
ไปครับ
คุณผู้ชมครับในเรื่องของการบริหารจัดการราชการแผ่นดินนะครับถือได้ว่าการนำเงินงบประมาณแผ่นดินนั้นมาใช้เพื่อที่จะสร้างให้เกิดประโยชน์สุขต่อพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญครับในทุกวันนี้นะครับภาคราชการนั้นก็ได้มีการกำหนดนโยบายต่างๆครับจากทางหน่วยงานนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการลงสู่พื้นที่ครับและตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาพูดคุยนะครับกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับท่านศิวพรฉิวสวัสดิ์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเนี่ยแหละครับพอดีมาเยี่ยมเยียนนะครับถึงพื้นที่ในที่นี้เลยเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยมีชุมชนที่เขาสร้างสุขอยู่บนพื้นฐานความซื่อสัตย์สุจริตนะครับในเชิงนโยบายนะครับของทางจังหวัดเนี่ยเรามีการวางแผนอย่างไรบ้างครับท่าน
ค่ะ ต้องขออนุญาตนำเรียนก่อนนะคะว่าจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็จะเป็นเมืองที่มีจุดเด่นทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจก็จะขับเคลื่อนโดยภาคอุตสาหกรรมนี่เป็นหลักนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเราเมืองเราไม่ได้มีเฉพาะอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะคะเราก็จะมี หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะคะหรือว่าทางด้านท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเราก็พยายามที่จะเน้นย้ำในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
ครับ
อย่างงบประมาณเมื่อปีกลายนะคะก็จะมาผ่านมาทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัดวิถีนะคะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะเพื่อที่จะให้เกิดแหล่งรายได้ให้แก่คนหลากหลายระดับนะคะโดยเฉพาะ ผู้ที่ไม่ได้ทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะคะเราก็พยายามที่จะดึง
ครับ
จุดเด่นตรงนี้นะคะในด้านทางกายภาพของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะเอามาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยหนึ่งที่เราจะพยายามให้เกิดรายได้นะคะให้แก่ชุมชนก็คือการกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวชุมชนนี้แหละค่ะ
ครับจากนโยบายนะครับบางคนเห็นบอกว่านโยบายมีมาดีเหลือเกินนะครับแต่ว่าการที่จะลงพื้นที่ให้มันเกิดภาพเกิดผลนะครับผมอยากเรียนถามอันนี้ครับว่าภายในองค์กรภายในระดับจังหวัดนะครับเราใช้ธรรมาภิบาลในการส่งเสริมยังไงครับท่าน
ค่ะนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็คงจะต้องมีหลักอันหนึ่งที่เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีเป็นหนึ่งใจเดียวกันก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของล้นเกล้ารัชกาลที่9นะคะอันนี้เราก็จะนำมาซึ่งเป็นแหล่งหล่อหลอมจิตใจนะคะให้ทุกคนเนี่ยมีใจมาเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะและอีกอันหนึ่งที่เราจะทำให้เกิดการพัฒนาในชุมชนนะคะก็คือ
ครับ
ศาสตร์ของพระราชาอีกเช่นกันนะคะก็คือในเรื่องของเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะคะตรงนี้แหละค่ะเราพยายามให้กับคนในชุมชนได้เรียนรู้นะคะแล้วก็พยายามให้เข้าใจในสิ่งหรือบริบทที่แต่ละชุมชนมีนะคะฉะนั้นตรงนี้แหละ2ปัจจัยนะคะในเรื่องของศาสตร์พระราชาเนี่ยเราก็จะเอามาให้พี่น้องในพื้นที่เนี่ยได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วก็หล่อหลอมนะคะเป็นใจเดียวกันทีนี้เมื่อเรามีหลักในหลักคิดนะคะที่จะมาเป็นสิ่งที่ดึงให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นหนึ่งกันนะคะอีกอันหนึ่งคือการที่จะต้องสามัคคีนะคะสามัคคีแล้วก็มีความจริงใจต่อกันที่สำคัญที่สุดค่ะต้องมีความโปร่งใส
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีวินัยต่อตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นวินัยในเรื่องการทำงานร่วมกันวินัยต่อสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะก็ต้องมีกรอบความคิดแล้วก็ต้องคิดรวมกันให้ได้ค่ะ
ครับ ครับการที่จะทลายกำแพงนะครับระหว่างในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับกับชาวบ้านนะครับเราทำลายกำแพงนั้นยังไงครับท่าน
ค่ะ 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 อันนึงนะคะในส่วนตัวของพี่เองนะคะก็คงจะต้องทำอย่างไรให้คนในชุมชนเนี่ยเขาเกิดความศรัทธานะคะถ้าเกิดความศรัทธาแล้วนะคะเขาก็จะ ยอมที่จะให้เราเข้าไปอยู่ในใจเขานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ล่ะค่ะการบทบาทของนักปกครองนะคะนอกเหนือจากเป็นคนที่อยู่กำหนดนโยบายแล้วเราก็คงต้องลงมาคลุกลงมาฟังนะคะว่า
ครับ ครับ
เมื่อมีนโยบายแล้วจะลงมาปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติได้อย่างไรนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะว่าไม่ใช่นั่งอยู่แต่ในห้องทำงานนะคะก็คงจะต้องลงมาดูว่าปัจจัยที่จะทำให้ได้แก้ไขปัญหาหรือปัจจัยที่จะทำให้เดินต่อไปได้เนี่ยมีอะไรนะคะแล้วก็มารับฟังกับพี่น้องประชาชนโดยตรงด้วยตัวเองนะคะอย่างพี่เนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็จะมอบหมายให้รองผู้ว่าที่กำกับดูแลงานแต่ละด้านเนี่ยให้ลงมาแล้วมาคุยมาพูดคุยมาปรึกษาหารือกันค่ะไม่ได้แยกแยะว่าเราเป็นรองผู้ว่าเราเป็นผู้ว่านะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ทุกคนก็ต้องทำตามคำสั่งไม่ใช่นะคะบางครั้งค่ะบางจุดเนี่ยเราก็คงต้องทำตามที่เขาคิดทำตามที่เขาอยากหรือทำตามที่เขาสั่งเราเช่นกันค่ะ
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นเชิงนโยบายนะครับสู่การที่จะนำไปทำงานสู่ท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับผมจะขออนุญาตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับไปพูดคุยในเชิงระดับของการจากนโยบายนะครับของระดับจังหวัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สู่พื้นที่ว่ามีการทำงานอย่างไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะขอกลับมาพบกับท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับท่านปลัดนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับในการขับเคลื่อนดำเนินนโยบายต่างๆของจังหวัดนั้นให้เห็นภาพเห็นผลครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับท่านปลัดสิงห์คำพันเพชรครับปลัดอาวุโสของอำเภอบางพลีครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ได้คุยกับท่านรองผู้ว่ามานะครับก็พูดถึงเชิงนโยบายในการปกครองนะครับคราวนี้เนี่ยในระดับของอำเภอนะครับได้มีการขับเคลื่อนยังไงครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับ ในอำเภอบางพลีนะครับซึ่งหมู่บ้านบางกะอีนะครับหมู่8ตำบลบางปลานะครับ ก็เป็นหมู่บ้านที่มีความ ก้าวหน้านะครับหรือว่าแนวหน้าในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเศรษฐกิจ
ครับ
SME นะฮะซึ่งนโยบายนะครับเชิงนโยบายที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่าน ศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ก็ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า นโยบายที่จังหวัดให้มาคือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับซึ่งเป็นศาสตร์พระราชาซึ่งทางอำเภอนี้ก็นำนโยบายมาสู่แนวทางปฏิบัตินะครับ โดยทางอำเภอนี้ท่านธวัชชัยนามสมุทรในอำเภอบางพลีนะฮะซึ่งท่านก็มอบหมายให้ปลัดอำเภอทุกคนนะฮะแล้วก็ ทางปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท้องถิ่นเนี่ยก็ร่วมกันทำงานนะครับต้องลงมาคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนก่อน นะครับเขาทำกิจกรรมอะไรนะครับก็มาร่วมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายอำเภอเนี่ยท่านจะมาทุกครั้งนะครับก็บางครั้งท่านติดภารกิจก็จะมอบหมายให้ปลัดอำเภอที่รับผิดชอบแล้วก็ประสานงานมาร่วมปฏิบัติ งานกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ครับนี่คือวิธีการทำงานนะครับให้เข้าใจเข้าถึงพัฒนาประชาชนได้นะครับประชาชนล่ะครับชาวบ้านเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับการทำงานของอำเภอบ้างครับ
ครับ ในส่วนของประชาชนนะครับ ถ้าเห็นฝ่ายปกครองนะครับหรือว่าเจ้าหนี้ของรัฐเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะให้การ ต้อนรับนะครับมีความเชื่อมั่นว่าถ้ามีส่วนราชการมาเกี่ยวข้องหรือมาทำงานร่วมเนี่ยก็จะ ทำให้การขับเคลื่อนงานก็จะดีขึ้นนะครับหรือว่าความก้าวหน้าก็จะมีมากขึ้นนะครับ
อย่างวันนี้ผมเห็นว่าชุมชนแห่งนี้นะครับมีความเข้มแข็งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการสร้างอาชีพต่างๆนะครับจะทำยังไงครับให้มันเกิดความยั่งยืนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
ครับ ถ้าพี่น้องประชาชนเป็นตัวขับเคลื่อนเองนะครับ ซึ่งการรวมกลุ่มเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคือความซื่อสัตย์เนี่ยการทำงานด้วยกันนะครับต้องทั้งต่อหน้าและรับหลังนะครับ การอยู่ร่วมกันเนี่ยจะต้อง มีความโปร่งใสนะครับช่วย เหลือเกื้อกูลกัน นะครับ ไม่เอาเปรียบกัน นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็ต้องใช้วิธีการ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับที่สำคัญฮะ
ครับ ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมหลักการง่ายๆในการทำงานนะครับเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาครับจากนโยบายนะครับระดับจังหวัดนั้นสู่อำเภอครับแล้วก็ลงสู่ท้องถิ่นนะครับคราวนี้ครับคุณผู้ชมเราอยากเห็นภาพการทำงานอยากเห็นความรู้สึกอยากเห็นกระบวนการในการทำงานนะครับของชุมชนแห่งนี้ครับว่ามีการทำงานอย่างไรกันบ้างตอนนี้นนท์นะครับได้ไปพูดคุยครับกับผู้ที่ทำงานแล้วก็เกิดภาพเกิดผลขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปตามหานนท์กันเลยครับ
โอ้โฮผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ส่งเสริมประชาชนยังไงครับที่เกี่ยวกับการไม่ทุจริตอะครับ
ครับจากการเราที่เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกลไกของปปช.ที่ได้ทำงานร่วมกันมาก็ถือว่าเป็นระยะเวลายาวนาน
ครับ
ชุมชนแห่งนี้ครับชื่อว่าบ้านบางกะอี
อะฮะ
หมู่ที่ 8 ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเป็นหมู่บ้านที่ ได้ดำเนินการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน พอการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนเข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือผู้คน
ครับ
นั่นคือทรัพยากรที่เรามีอยู่ แล้วก็อย่างธรรมชาติสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นเราเริ่มต้นมาประมาณไม่ถึง2
ครับ
ปีแต่วันนี้ ในการทำงานที่เราทุ่มเทกันช่วยกันดูแลกัน แล้วก็อยากให้บ้านของเราเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างแท้จริง
อืมครับ
จนทำให้วันนี้ความตั้งใจมันเกิดผลลัพธ์ฮะมันเกิดผลลัพธ์แต่ก็ต้องย้อนกลับไปว่าผลลัพธ์นี่มันเกิดได้อย่างไรจากการที่ผมเองอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้แต่เราเข้ามาในฐานะทำให้ทุกอย่าง
ครับ
มันดีขึ้นนะครับถึงแม้ไม่ใช่บ้านเราแต่มันเป็นตำบลที่เราอยู่
อ๋อ
ประธานนะครับที่ขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเป็นสอบต.ผู้ดูแลท้องที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอีกท่านหนึ่งท่านผู้ใหญ่ธนพลภูนุชผมอยู่ตรงกลาง
อ๋อเราร่วมมือกันอืมครับ
ร่วมมือกันแล้วก็นำเอาประโยชน์ตรงนี้เข้ามาช่วยกันจัดรูปคนว่าเราจะอยู่กันยังไงที่สามารถเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวได้แท้จริง
ครับ
แต่พื้นฐานคำว่าความซื่อสัตย์เนี่ยหนึ่งต้องทำให้เกิดความตระหนักรู้ก่อน ตระหนักรู้ว่าความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน
ครับ
ในการดำรงชีวิตของคนถ้าตราบใดเราไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซื่อสัตย์ต่อเวลา เราทำการท่องเที่ยวก็ต้องซื่อสัตย์กับนักท่องเที่ยว
ใช่เลยทุกอย่างเลย
และโดยเฉพาะตำบลบางปลาเราเนี่ยเรามีชื่อเสียงทางด้านอาหารการกินค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเมนูปลาเรามีปลาค่อนข้างชุกชุม
ครับ
แล้วก็มีคลองที่เป็นคลองสวยน้ำใสแล้วก็ถูกยกระดับเป็นคลองเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคลที่ผ่านมา
อ๋อ ภารกิจล่ะครับที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอะครับ
ภารกิจที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเราก็มาจัดเวทีประชาคมนะครับให้ประชาชนได้รู้ก่อนว่าตัวตนของเราเนี่ยเราจะปรับรูปยังไงให้การท่องเที่ยวมันเกิดขึ้นได้เป็นครั้งแรก
ครับ อืม
จากที่เราเคยไปจังหวัดอื่นไปดูงานที่อื่นเอาเงินไปใช้ที่อื่นคราวนี้เราจะเป็นผู้ที่ต้อนรับเขาบ้าง
อาสร้างบ้าง
แต่การต้อนรับของเรานั้นจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ผู้คน
ครับ
การจัดรูปอาหารการจัดสถานที่ให้มีความสะดวกสบายมีความปลอดภัยมีมาตรฐาน
อืม
พอคนมารวมกันเราใช้การซึมการหลอมรวมการกระตุ้น
ครับ
แล้วก็ย้อนกลับมาที่ความเป็นมนุษย์นะฮะมนุษย์เราจะมุ่งไปหาความสุขเสมอแต่ความสุขนั้นเป็นไปได้ไหมเราไม่อาจจะไม่ต้องใช้เงินตรา
อืม
แต่ความสุขนั้นคือการที่เราได้มาช่วยสร้างสังคมให้มันดีขึ้น
ครับ
ได้มาทำให้เกิดความซื่อสัตย์สุจริตร่วมกันเป็นพื้นฐานในการที่จะเดินไปข้างหน้า มันใช้จังหวะนิดหนึ่งในการค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ลงไปและให้ทุกคนเห็นถึงเป้าหมายพร้อมๆกันว่าถ้าวันนี้เราไม่ตระหนักความซื่อสัตย์ไม่ตระหนักแก่การดำเนินการทุกอย่างทุกอย่างจะพังพินาศเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าภาคประชาชนเราทำธุรกิจร่วมกัน
ใช่ ครับ
ท่านรองผู้ว่าท่านศิวพรโฉติสวัสดิ์เนี่ยผมยังจำคำของท่านได้คำหนึ่งซึ่งสำคัญมาก ท่านบอกว่าการที่ทำให้คนมารวมกัน ประกอบสัมมาอาชีพร่วมกัน
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
จริง
แล้วผมก็สัมผัสได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านพูดอย่างนี้ให้แนวทางให้แนวคิดมาเราก็ต้องมาปรับใช้โดยเฉพาะยึดหลักของความซื่อสัตย์เที่ยงตรงแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับวิถีชีวิตที่นี่
ตอนนี้ เราเป็น แทบจะเป็นเบอร์ต้นๆของจังหวัดสมุทรปราการที่จัดการท่องเที่ยวโดยที่จุดแข็งความร่วมไม้ร่วมมือของผู้คน
อาอันนี้อันดับหนึ่งเลย
อันนี้คือจุดแข็งความร่วมไม้ร่วมมือผู้คนเรายังมีอัตลักษณ์โดดเด่นเรามีคลองสวยน้ำใสเรามีอาหารการกินที่เป็นเมนูที่เป็น signature ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนเผานี่ก็บอกให้ไผ่
หวานปาก
จอปลาสลิดแห่งแรกในประเทศไทยที่นี่เป็นแหล่งปลาสลิดอยู่แล้ว
อ๋อ <chuckles>
ที่นี่เป็นแหล่งปลาสลิดอยู่แล้วเรามีปลาสลิดแดดเดียวนะครับที่มีชื่อเสียง
ครับ
เรานำมาเป็นวัตถุดิบ แล้วก็เป็น1 ใน 6ของประเทศที่ทางหน่วยงาน นะครับเบื้องบนในหน่วยงานของมหาดไทยในหน่วยงานของ พัฒนาชุมชน จัดให้เป็นหมู่บ้านที่เข้ามาส่งเสริมเป็น1 ใน 6ทั่วประเทศ
โอ้โฮสุดยอดครับ
ครับ
สำหรับ ความยั่งยืนนะครับ ที่เราดำเนินการเนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับเรื่องของความโปร่งใส นะครับเพราะว่าที่ไหนองค์กรไหนถ้าไม่มีความโปร่งใสไม่สุจริตนะครับองค์กรนั้นไปไม่รอด นะครับผมก็เลยมีแนวคิดและนโยบายร่วมกัน นะครับ กับ สมาชิกและคณะผู้บริหารกลุ่ม นะครับว่าเราจะดำเนินการ ยังไงให้สมาชิกกลุ่มเนี่ย นะครับ รู้ถึงความทุกอย่างที่เราเคลื่อนไหวนะครับแม้กระทั่งรายได้ นะครับรายได้รายจ่าย นะครับ ที่หลักๆเลยนะครับที่ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือรายได้ นะครับที่ได้เข้ามาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราจะกระจายรายได้ นะครับไปยัง กลุ่ม ที่เข้ามานะครับดำเนินการร่วมกับเรา นะครับเช่น แม่ครัว นะคนขับเรือ นะครับคน ทำงานต่างๆแล้วกันนะที่มาร่วมในแต่ละครั้งละครั้งเราจะกระจายรายได้ให้เขา นะครับส่วนสมาชิกนะครับเรามีการรวมกลุ่มรวมหุ้น นะครับการปันผลยังไงอะไรจะยังไงก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง ผม มีความชื่นใจอย่างหนึ่งนะครับสมาชิก ของกลุ่มเราเนี่ยนะครับให้ความร่วมมือในการประชุมดีมากนะครับเมื่อกี้ผมยัง ชื่นชม ในที่ประชุมว่า ของเรานี่โตได้เพราะว่า พวกสมาชิกพวกพี่ๆนะครับไม่ใช่ผม ทำกัน ในกลุ่มเล็กๆแล้วมาโตมันไม่ใช่ พวกสมาชิกนะครับ มีส่วนร่วมเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับครับสำหรับชุมชนนะครับผมขอฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่านะครับความยั่งยืนนะครับ ที่จะเข้มแข็งได้เนี่ย ต้องเป็นชุมชนหรือว่าองค์กรที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับโปร่งใสตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับองค์กรของเราเนี่ยโตมาได้ในช่วงเวลาอัน ไม่ยาวนักนะครับถือว่า1ปี10เดือนที่ผ่านมานะครับ ชุมชนเข้มแข็งก็เพราะว่าเรามีความโปร่งใสมีความซื่อสัตย์นะสุจริตนะครับความเชื่อมั่นของสมาชิกนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ผมอยากให้พี่ผู้ใหญ่ฝากหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์อันนี้ภายในนี้นะในหมู่บ้านนี้นะของผม คือเป็น หมู่บ้านกลุ่มที่ ไม่ใหญ่ไม่โต ปานกลาง คือมีคนส่วนมากเป็นคนพื้นที่ ประชากรแฝงมีน้อย ก็ คือคุยกันรู้เรื่องอะฮะคุยเรื่อง ความยุติธรรมความซื่อสัตย์อะไรเนี่ย ก็มีอะไรก็ขอร้องกันเรื่องยาเสพติดอะไรก็รวมกันแล้วก็ออกตรวจกัน
ครับ
ออกตรวจตามกลางคืน รุ่นเคอร์ฟิวนี่ก็ตรวจอยู่พักหนึ่ง วันนี้เขาเลื่อนเคอร์ฟิวไปเลื่อนเวลาไปก็เลยต้องหยุดก่อน
ครับ
เพราะมันดึกแล้วมันก็ว่า เขาชาวบ้านก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
เมื่อ ชาวบ้านได้มีอาชีพมีอะไรขึ้นมานะคะ การที่เขาจะทำให้เกิดอาชีพได้ยั่งยืนต่อไปตลอดไป ชาวบ้านต้องซื่อสัตย์ต้องมีความรู้สึกรักในถิ่นตนเอง รักตัว ลูกค้าคือนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในหมู่บ้าน จะทำอย่างไรให้เขาเกิดความประทับใจทำอย่างไรให้ชาวบ้านมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพ ผลิตสินค้าผลิตต่างสิ่งต่างๆ ที่จะให้นักท่องเที่ยวนำออกไปสู่ภายนอก เขาจะทำได้อย่างไร แล้วก็เขาจะต้องตั้งมาตรการดูแลไปถึงสุขภาพ เขาจะต้องซื่อสัตย์ทุกอย่างในกระบวนการตั้งแต่กระบวนการผลิตนะคะ การหา ตัวต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบอะไรต่างๆ จะต้องส่งผลดีต่อสุขภาพของ นักท่องเที่ยว และถ้าเขาทำได้อย่างนั้นนักท่องเที่ยวมีความเชื่อถือมีความศรัทธา เขาก็จะสามารถเป็นประกอบอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ ขยายผลต่ออาชีพอื่น ๆ ที่เขาจะทำเพิ่มขึ้นนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมเราได้เห็นภาพความสำเร็จนะครับที่อำเภอบางพลีนี้ครับได้มีการส่งเสริมนะครับให้ชุมชนแห่งนี้ครับมีการทำงานร่วมกันนะครับในเชิงนโยบายจากระดับของจังหวัดสมุทรปราการครับแล้วก็ขับเคลื่อนกันสู่ความสำเร็จได้นะครับในช่วงท้ายนี้ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับว่าผมอยากจะรู้จริงๆครับว่าอยากให้ท่านสะท้อนมาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับเราเป็นการทำงานร่วมกันเนี่ยตามศาสตร์พระราชาเนี่ยครับ
ค่ะนะคะก็อย่างที่น้องอาร์ตนะคะน้องนนนี่ได้ไปเห็นนะคะเห็นความสำเร็จนะคะของชุมชนคนบางปลาที่นี่นะคะบ้านบางกะอี่เนี่ยนะคะก็ได้เห็นว่า
ครับ
ทุกอย่างมันต้องเกิดจากการเข้าใจก่อนถูกไหมคะเข้าใจว่านโยบายของจังหวัดเป็นยังไงนะคะแล้วก็ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเราต้องการพัฒนาแบบไหนความต้องการของสมาชิกที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยจะไปทิศทางไหนนะคะเมื่อเข้าใจแล้วนะคะเราก็ต้องเข้าถึงให้ได้นะคะมีปัญหาอะไรก็ต้องเข้าถึงปัญหาแล้วเราก็นำมาสู่ซึ่งการพัฒนานะคะตามศาสตร์ของพระราชาอันนี้ค่ะก็ได้เห็นว่าจากนโยบายจังหวัดลงมายังมาถึงอำเภอนะคะแล้วก็ลงมาถึงท้องถิ่นนะคะเราก็สอดรับกันเป็นอย่างดีนะคะแต่ความสำคัญจริงๆเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ตัวชุมชนเองนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะยั่งยืนได้หรือไม่นะคะก็อยู่ที่ต้องตอบโจทย์ของตัวเองต้องมาไปตามความต้องการของตัวเองนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะถ้าอะไรก็ตามระเบิดมาจากข้างในมาตามความต้องการของตัวเองแล้วเนี่ยค่ะมันจะเกิดความยั่งยืนจริงๆค่ะ
ครับ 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 ครับแล้วก็ความยั่งยืนที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ดูแล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากมากสักเท่าไหร่นะครับในการที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จนี้ได้ผมมองไปในอนาคตครับว่าแล้วความยั่งยืนนะครับหากเราจะนำเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเข้ามาใช้เนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนได้ยังไงครับ
ค่ะนะคะก็ในบริบทของสังคมเมืองอย่างจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะการที่ชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ยมารวมตัวกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถูกไหมคะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเราต้องมีจุดหลักคิดเดียวกันนะคะอันนึงที่เป็น keyword หรือว่าเป็นตัวจักรสำคัญนะคะก็คือความซื่อสัตย์
ครับ
ความจริงใจนะคะจริงใจต่อตัวเองนะคะแล้วก็มีความมีวินัยต่อตัวเองต่อครัวเรือนของตัวเองขยายไปยังชุมชนของตัวเองอำเภอของตัวเองสุดท้ายค่ะก็จะเป็นของจังหวัดและประเทศต่อไปค่ะ
ครับและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือสูตรแห่งความสำเร็จครับที่เกิดขึ้นกับชุมชนแห่งนี้นะครับซึ่งมีการขับเคลื่อนเชิงนโยบายของจังหวัดลงสู่อำเภอ แล้วก็ชุมชนร่วมมือร่วมใจในการทำขึ้นมา และอย่าลืมนะครับว่าความซื่อสัตย์สุจริตนั้นถือได้ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญครับที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมาได้ครับ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับท่านรองศิวพรชัวสวัสดิ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณมากเลยครับท่านครับครับวันนี้นนท์มีอะไรฝากไว้ช่วงท้ายครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
และขอฝากเพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับ เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับกระเป๋าผ้าด้วยนะครับ
ครับนอกจากร่วมในรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับของการที่จะช่วยส่งเสริมให้สังคมไทยนั้นไม่ทนต่อการทุจริตครับหากในพื้นที่ของคุณผู้ชมนะครับมีเรื่องราวใดๆครับที่ดูแล้วนะครับน่าสงสัยเป็นกังวลครับว่าจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมานะครับสามารถที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารไปได้ยังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนะครับที่คุณผู้ชมอยู่นั้นได้แค่นี้เองครับก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมไทยไม่ทนต่อการทุจริตครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็นนนี่นะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ